สวัสดีครับทุกท่านรีวิวอย่างรวดเร็วนะฮะวันนี้มาแล้วนะครับ Mac Mini M4 นะครับนี่รูปแบบรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ตัวจะเล็กลงกว่าเดิม นี่คือ Mac Mini รุ่นเดิมตั้งแต่ปี 2010 นะครับ 2011 12 13 14 15 16 17 18 มาเรื่อยๆนะครับ จน M1 M2 ก็ยังเป็นทรงนี้อยู่ แต่นะตอนนี้ครับ Mac Mini M4 มาครับ แฟบ นะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับจาก Apple เลย ฟืบนี่ครับนี่เขามาจากสิงคโปร์นะครับ นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ อันเล็กกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นี่กล่องเขาครับ จะมีรหัสอะไรอยู่นะครับ ขออนุญาตปิดด้วยก่อน ปกติเขาให้ฉีก ผมก็ฉีกก็ได้ <laughs> ครับฉีก ทีแรกนึกว่าจะไม่ฉีกซะหน่อยจะเก็บไว้แต่ว่าฉีกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ยังแปะกลับไปเหมือนเดิมได้นะครับ แม้ว่ามันจะไม่สวยงามก็ตามนะครับนี่ Mac Mini ที่มีชิป Apple M4 นะครับนี่ ผมขออนุญาตบัง serial ต่างๆไว้นะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้น 16 กิก SSD 256 นะครับ ดึงแล้วก็สามารถแปะกลับไปเหมือนเดิมได้เพื่อ การสวยงามนะครับฟ้าบนี่ครับ แค่นี้เลย ตัวแค่นี้เลยนะครับ นี่เทียบกับไซส์เดิม นี่ครับ เทียบกับไซส์เดิม เล็กลงไปเยอะมากนะครับ แต่ความสูง สูงมากกว่าเดิมนะครับ ผมมีเคสของตัวเก่าอยู่เป็นกรงนะครับ มันใส่กันไม่ได้ นี่ครับปึ๊บแกะมา นี่ครับ ด้านล่าง ครับนี่ปุ่ม power จะมาอยู่ด้านล่างแทนนี่ครับ ด้านหน้าจะมี USB Type C 2 อันนะครับ มีแจ็ค 3.5 แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านหลังจะมีสายไฟนะครับรูแลนธรรมดานะครับ เป็นกิกะบิต ถ้าอยากได้ 10 กิกต้องอัปเดต ต้องอัปเกรดนะครับ HDMI พอร์ตเต็มนะครับ แล้วก็ 3 รูนี้เป็น Thunderbolt 4 นะครับ Thunderbolt 4 ตัวนี้เป็น M4 เฉยๆนะครับ ถ้าเป็น M4 Pro จะเป็น Thunderbolt 5 นะครับ นอกจากนี้ครับนี่ฝากล่องเนาะ ข้างในกล่องครับ มีแค่นี้เลยครับ <laughs> ครับนี่สายไฟฮะ สายไฟเขาเป็นสี ดำนะครับ เหมือนเป็นสายถักนะครับ มันเป็น ลายลายนะครับ มันเป็นลายลายมันเป็นสายถักนะครับ นี่สีดำสวยมาก มีกลิ่นด้วยนะครับ กลิ่น ของใหม่นะครับ กลิ่นของใหม่ นี่ สายค่อนข้างยาวอยู่ เป็นสีดำนะครับ ข้างในมีอีกครับ Design by Apple in California ครับดูซิว่า ให้อะไรมาบ้าง นี่ครับมีแค่นี้ ไม่มีสติกเกอร์นะครับไม่มีสติกเกอร์มีกสทชมา1อันนะครับ ไม่มีสติกเกอร์ใดๆนะครับไม่มีสติกเกอร์ใดๆแค่นี้เลยครับนี่กล่องเขาก็ เท่านี้เลย นี่ครับ ส่วนความสามารถต่างๆ power ประสิทธิภาพอะไรผมไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าเขาพูดกันเยอะแล้วอันนี้เนี่ยผมเอามาใช้งานที่ออฟฟิศนะครับแทนที่ไม่ได้แทนที่สิเพิ่มนะครับตัวเดิมเนี่ยเป็น M2 นะครับซื้อมาเพื่อจะใช้งานที่ออฟฟิศนะครับส่วนมากก็ไปไว้ control พวก อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยที่รันบน Mac นะครับ แค่นี้เลยครับง่ายๆสั้นๆนะครับน่ารัก สวยงามเปรียบเทียบนะครับน้ำหนักเนี่ย เบากว่าเดิมด้วยเบากว่าเดิมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าวางงี้แล้วมันจะเปิดยังไงใช่ไหมมันก็กด power on ไม่ได้มันต้องยกข้างหลังถึงจะกด power on เปิดได้ ผมคิดว่าน่าจะไว้อย่างนี้แหละครับ <laughs> น่าจะไว้อย่างนี้นะครับด้านล่าง หงายไว้เลยหงายอย่างนี้ไว้เลยครับกด power ง่ายๆนะครับเวลาผมใช้งานอาจจะต้องหันแบบนี้แหละนะครับ นี่เพราะว่าสายแลนมันจะได้อยู่ข้างหน้านะครับ power LAN แล้วก็ USB 3 ช่องหรือไม่ก็อาจจะหันหลังแบบนี้ก็ได้นะครับก็อาจจะใช้งานแบบนี้นะครับใส่เข้าไปในแหลกก็คงจะไว้แบบนี้นะครับโอเคแค่นี้เลยฮะสั้นๆใครมีคอมเมนต์อะไรสอบถามทิ้งไว้ได้นะครับของเก่าเนี่ยผมมีตั้งแต่ Mac Mini 2010 นะครับ 2011 ละมั้งตอนนั้นยังเป็น USB 2 กับไฟ Y800 อยู่เลยครับแล้วก็ขยับมาเป็น 2012 นะครับแล้วก็มี 2014 2 ตัวแล้วก็ 2018 ไม่ได้ซื้อครับตัวสีดำไม่มีก็มาอีกทีก็ M2 เลยแล้วก็มา M4 เลยครับประมาณนี้นะครับ เอาให้ดูครับของใหม่สั้นๆง่ายๆสวยงามใคร กำลังลังเลอยู่แนะนำให้ซื้อเลยครับ 20,900 ตัวเริ่มต้นแรม 16 กิกด้วย SSD 256 นะครับ คุ้มมากโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสั้นๆสวัสดีครับ